น้ำมัน
นิดนี่
เฮ้ยกันไปไงเจ้ากับ
มันไปบ่ได้เลยครับความหมายนี่
นะครับ
ไอ้ที่แรกผมควักไอ้อยู่เด้
ตอนนี้คือจะบอกว่าจะดึง
ตอนนี้มันจะสิดึงยังไงล่ะครับนี่น้ำมันท่วมรถบ่แล้วนี่
ล้อมันอยู่ในน้ำล้อมันเขินป่ะนี่
รอมันเหินแล้ว
ถ้ามันดึงได้อยู่ถ้ารอบมัน
เดี๋ยวไปซอยคนเอามอไซค์กันครับจะทำ
ออกมาก่อนครับออกมาก่อน
โอเคครับ
ออกมาก่อนครับออกมาก่อน มันนั่นบ่ได้ดอกเอาเพิ่นหาเพิ่นหาเพิ่นหาเพิ่นเนี่ยหาเพิ่นเนี่ย เบิ่งหาเพิ่นหาเพิ่น ผมควักไอ้อยู่ไอ้บ่นั่นไหม มันจมมิดขั้นเลยแหละครับเนี่ย
ออกจากนั้นไหม
มันออกจากร่องแล้วครับ ตอนนี้มันออกจากร่องแล้วครับ
เปลี่ยนเสื้อกันนะ
เวียงมาได้ไหมครับเวียงมา
หนึ่งสองสามเอามือนะครับ
เอ้า
เห็นไม่ได้มันจะไม่ได้ถ้ามันไป
เดี๋ยวอื้อพร้อมกันครับหนึ่งสอง ไปอีกบาทหนึ่ง สอง
อีกเส้นหนึ่งครับอีกเส้นหนึ่ง
นิดนึงให้มันรอตรงนั้นหนึ่งสอง
มันต่อกันนะ
มันต้องกึ่งกลางไหมพี่ ถ้าเราเอียงมันจะไปไหม
คือฝั่งนี้ได้มันก็สลับฝั่งนี้อยู่แล้วการลากอ่ะ
โอ้โหปัญหา มันแน่นเนาะ
ไปฝั่งนี้
มาเลยมาเลย
พอตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักใส่โดนบ้าง
เร็วเออ มาเลยมาเลยเร็ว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  ลอยแล้วลอยแล้ว